นี่นะคะเขาก็มีมุมทางนี้เพราะว่าเนื้อที่กว้างมากเลยนะคะ ประมาณ500ไร่เนาะ แต่เยเล็กว่าไม่ใช่500ไร่ละมั้งประมาณ 1,000ไร่แน่ๆเลยเพราะว่ามันกว้างมากเดี๋ยว เยเล็กก็จะพาเดินไปดูน้ำตกนะคะไปค่ะพี่น้อง
ไป มันตกอยู่ไกลไหม
นี่ข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไปค่ะ เที่ยวทั่วไทยนะคะวันนี้ แต่ไม่ทั่วไทยหรอกนะถึงเทศตรงนี้เองเนาะ
แค่ว่าไอ้อะไรนะสวนหลวงสวนหลวง
สวนหลวงร9ค่ะ โอ้ยนางไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาว
เออเมื่อกี้นะมันไม่
เดี๋ยวดำหมด
ให้มันดำทุกวันเหรอเพื่อน
<laughs> นี่นะคะ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะธรรมชาติ นี่เป็นเพราะอยากมากคนเดียวอย่างเงี้ยเราจะเดินตรงไหนก็ได้เนาะ ใช่ไหม นี่นะคะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ทำไมไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลยอะสงสัยเขาไม่ได้เปิดปะ
ไม่มี มันไม่เปิดแน่เลย
สงสัยน้ำมันแห้งแน่ๆเลย
เออ
โอ้ยตรงนี้เขาปิดแล้วนี่
ปิดแล้วเข้าไม่ได้แล้ว เข้าไม่ได้
โอ้
อ๋อตอนแรกมันมีน้ำตกเหรอแล้ว
ใช่นี่เขาเปิดให้เข้าไปตรงนี้
ไม่เข้าแล้วเขาปิดแล้ว
เขาปิดแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว
มา
แล้วเราจะไปตรงไหนต่อเนี่ย
นี่เดินไปทางนี้ค่ะแต่พี่ก็จะขยันไหมอะ
ขยันดิ
โอเค
50 แล้วเพิ่งมาเที่ยว
แล้วถึงไหนถึงกันเลยนะ
โอเค
เนี่ยใครๆไม่อยากเนี่ยเข้าป่ากันไหม นี่น้ำตกอยู่ข้างในนะคะพี่น้อง แต่ว่าไม่มีเสียงน้ำตกเลยนะคะน้ำมันแห้งหมดเลย
แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำตกค่ะพี่น้อง
เมื่อตอนปีที่แล้วมาโอ้ยสวยงามมากๆเลยค่ะ
โอ้ ยได้อดดูเลยนะเล็กเนาะ
พอมาถึงตรงนี้จะได้ยินเสียงน้ำตกนะคะ ชู ยายเล็กก็ชอบไปน้ำตกนะคะเพราะว่าน้ำตกเขาก็บอกว่าเราสู้สู้สู้บอกสู้อย่างเดียวนะคะ
ต้องไม่สู้นี่ไม่รู้จะว่าไง
<laughs>
เฮ้ยใบเตยใบเตย
ใบเตย
ใบเตย ที่ไม่ใช่ใบตอง
อุ้ยเอาใบเตยไปทำไอ้เนี่ย
เอาเขาออกไปได้ไง
ทำอะไรนะ น้ำท่วมสะพานค่ะเขาก็เลยขังไม่ให้ไปค่ะ
สตอสตอ
นี่ไงน้ำท่วมสะพานไม้
อืม
แล้ว แต่ก่อนเนี่ย
อืม
มาพากันมาแต่ เขาขังไม่ให้ไปเพราะว่ามันชำรุดแล้วอ่ะ นี่แต่ก่อนหนูก็มาเดินเล่นตรงนี้แหละ
อืม
เขาขังแล้วนะคะ
เขียวหมดเลย
เพราะว่ามันชำรุด แล้วเนาะ
อ๋อมันชำรุดนี่หว่า
มันเป็นสะพานไม้ เป็นสะพานไม้ก็เลย นี่นะคะทุกคนคะ โอ้ย พี่ยาวนี้มันคืออีหยังนี่
ไหน
ฮะนี่ดำๆเนี่ย
ลูกว่าไหมไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกว่า
แล้วมันคืออะไรคะ
พี่ก็ลองกินดูดิ
ไม่เอาเดี๋ยวกูตายห่าใครจะดูแลกู
<laughs>
ไม่ใช่ต้นว่า
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้นอะไรคะพี่น้องเนี่ยดูที่ลูกดกมากเลยอ่ะ
ลูกดำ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 มาไปถ่ายใกล้ๆดิระวังตกสะพาน
นี่นะคะ เนี่ยลูกดกมากเลยค่ะพี่น้อง
นี่ ลูกอะไรอะ
ลูกอะไรไม่รู้อ่ะ
นี่บัก
ลูกบะเดื่อป่ะ
ไม่ใช่
ไม่
ลูกอะไรวะ นี่มีอย่างนี้เนี่ย
นั่นแหละ เนี่ย
กูก็บ้าไปกับมันด้วยนะว่าเนี่ย
มันคืออีหยังคะ
มันคือบักอะหยังคะเนี่ย
มันคือ
บักอะหยัง
นั่นแหละ บะฮูค่ะ อีนางกับบะฮู นี่งามหลายงามขนาดเลยค่ะ
งามขนาด
เยอะแยะเยอะแยะเลย สวยมาก
ต้นอะไรวะ ดู
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว ไปข้างหน้าอีก อุ้ยนี่อยากปีนต้นเนี้ย
ต้นไหนอุ้ยมีผึ้งด้วยมึงอย่าปีน
<laughs>
มึงไปต่อรังผึ้งเลยนะ
โอ้ย นี่นะคะงามมากๆเลยนะคะ
มึงเห็นรังผึ้งไหมใส่รังผึ้งให้ดูดินี่ไง
ไหน ไหน
นู่นน่ะ ไปเถอะ
เอ้ยทำไมอ๋ออยู่นู่น เสียดายจังไม่มีน้ำตกดูอ่ะ นี่นะคะอุ้ยดู นี่เหมือนต้นอะไรนะ ดูรากเขางามมากเลยเนาะ แต่ว่าน้ำมันแห้งมากเลยนะ ปีนี้น้ำมันแห้งมากเลย นี่นะคะทุกคนค่ะ ดูความสวยงามนะคะ
กันแดดหมดว่ะ
มันเป็นสะพานไม้มันนานแล้วไงก็ชำรุดหมดแล้ว ระวังตกลมนะคะ
ตกหลุมรักไหม
ตกหลุมรักเธอค่ะ โอ้ยพี่ยาวมันเยอะเลยนะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยเต่า
ว้ายเต่า ไม่มีอะไรให้มันกิน ตัวเบลอเลย
นะตัวใหญ่ เนี่ยดูเขาขังเขาไม่ให้ไปเพราะว่ากลัวจะล่วงกันไง มันพังกัน จะเหนื่อยกันไหมเนี่ยเดินอ่ะ
แล้วแต่เธอฉันไม่เหนื่อยอยู่แล้ว
โอเค
นี่ต้นอะไรวะจ๋าเฮ้ยเล็ก
ไม่รู้เหมือนกัน
เหงือกปลาหมอไหม
ฮะ
เหงือกปลาหมอ
ใช่เหรอ
ใช่เหงือกปลาหมอ
อันนี้ต้องนั่งรถนั่นน่ะนั่งรถมันก็ได้อยู่มันก็ได้ตรงนั้นแหละ มันก็ได้แต่ตรงทางอ่ะ ใช่ไหม
นี่เอ้ยป่าจากนี่ต้นจาก
ใช่
รู้จักว่าต้นจากอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่นี่ลูกจากเนี่ยนี่เธอไล่เข้าไปข้างในเนี่ย
ไหน
นี่ไงลูกจาก
เลอเป็นแบบนี้บอก
เออ เนี่ยลูกจาก
ที่เขาแกงอ่ะนะ
ไม่ใช่ลูกจากไม่รู้จักไม่รู้จักหรอกแกไม่ใช่คนคลองด่าน ลูกจากป่าจากป่าจาก ระวังตกแล้วเพื่อน
ที่เขาแกงอ่ะนะ
เขาไม่แกงกาจากไม่แกงเขาเอาไปกินลูกมันขาวมันเป็นลูกขาวๆ
เอาเหรอ อ๋อเหรอ
ต้นจากระวังเลย เห็นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
ป่าจากนี่แสดงว่าเป็นน้ำเค็มแล้วเดินดีๆ
ใช่ไหม
ต้นไม้สวยๆเยอะแยะ
ต้นไม้สวยๆนะคะ
เพื่อนกูไม่พาเพื่อนกูมาดูป่าจาก
นี่พามาเดินดูนานๆมาที มาไม่ได้ดูน้ำตก
ดูป่าจากไปก่อนแล้วกัน
<laughs> ดูไฟจากนะคะ
ระวังตกรูเพื่อนกูขำไม่เลิกเลยนะเว้ย
<laughs>
กูขำไม่เลิกเลยนะว่ามีพูดเพราะด้วย
ไอตอนนั้นพามาดูแต่ข้างหน้านะคะนี่พามาดูทางนี้มั่ง กว้างใหญ่ไพศาลไปฝั่งโน้นเลยนะคะ พอเดินดูก็ ถามว่า เยลิกก็ไม่รู้สึกหิวรู้สึกอะไรเลยเนาะ
ระวังเขาเดินมันอะไลฟ์เพลินเดี๋ยวเขาก็
จริงๆทั้งวี่ทั้งวันน่ะ
อย่าเล็กขี้โม้ดิ
จริงวันวันหนึ่งก็ไม่กินข้าวกินอะไรอ่ะ
นี่ดอกไม้สวยไปไหมกัน
อันนี้เรามาถึงข้างหน้าอีกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เราเดินย้อนกลับมา ใช่แล้วเล็ก
ก็เดินย้อนไปทางนี้แต่มันกว้าง เมื่อวันนั้นเดินไม่ทั่วเพราะว่ามันเหนื่อยมันฮ้อนค่ะแดดมันฮ้อนหลาย อีนาง
เฮ้ยระวังรถ
กลัว
ใบขนุน
รถเกือบชนน้องเพิ่นมองจอนนี่เดินมา
สถานีส่งน้ำ
<laughs>
เฮ้ยจำได้ปะ ดอก
นี่ดอก
สวนน้ำ
อะไรนะชื่ออะไร ชื่ออะไรนะพี่ยาว
ไม่รู้อ่ะ ไม่สวยป่ะ
<laughs>
ไปไม่สวยไม่รู้
เห็นสวยก็ปลูกไว้อย่างเดียวเลยนะ ที่บ้านกับเมื่อก่อนก็ปลูก นี่นะคะเมื่อก่อนก็ ตรงนี้ เพื่อนจะมานั่งเล่นทางนี้กัน ก็มีนะคะเพราะว่ามันกว้างอันนี้ประตูอะไรประตู4ไหม
เนี่ย ใช่ใช่ประตูสี่
ตอนเราเข้าประตู1เราเข้าประตู1แต่ เดินไม่ทั่วตอนนั้นที่น้องโนมาโนพากันเดินทั้งวี่ทั้งวันเลยนะ เนี่ยที่ไอเขารอรถตรงนี้
อืม ไม่ได้นะ ไม่อยู่ก็
ถ่ายรูปตรงไหนถ่ายไหม
ไม่แต่ไม่ใส่
ถ่ายไหม ไม่ถ่ายแล้วเหรอ
ไม่ใส่
ถ่ายแต่วิวก็พอแล้วเนาะ
แต่วิวก็พอแล้ว
โอเค
ถ้าเราจะไปตรงไหนไปยังไงอีกทีนี้ไป
เดินอ้อมไปนู่นไงพี่เดินอ้อม
โอเค มันออกข้างนอกแล้วนะถ้าออกตรงนี้
ใช่ อันนี้ที่จอดรถตรงนู้น
เราขึ้นสะพานนี้ใช่ไหม
แต่ก็ ฮะ ไม่ใช่นี่ขึ้นสะพานนี้ไป ไม่ขึ้นสะพานนู้นไปข้างนอกเลยนะ
ตรงนี้ก็จะมี
เสียดายไม่ได้ดูน้ำตกเนาะ
อยากดูน้ำตก มันเลย
อันนี้เป็นสวนน้ำนะคะทุกคน นั่นเป็นสะพานไอ สะพานอะไรนะ มองไปไม่ได้เดินไปนะคะเพราะว่ามันฮ้อนค่ะ อีนางฮ้อนค่ะ หิวยังพี่ยาวหิวไหม หิวไหม หิวไหม
ยัง หิวเหรอ
ไม่หิว โอ้ยอยู่ทั้งวี่ทั้งวันไม่กินหรอกอยู่บ้านน่ะกินข้าววันละรอบเดียว
โอ้ยไม่น่าถึงผอม
มันถึงหุ่นขนาดนี้ไง
ถ้ากินพี่อยากกินแม่งทั้งวันเลยมันก็เลย
เห็นไหม
หนาขนาดนี้
อันนี้สะพาน
เชื่อมชมปลา
ชมปลาค่ะ
ขนาดขึ้นรถมาลัยก็คนก็เยอะ
สะพานชมปลานะคะตรงนี้
ใครๆก็อยากขึ้นรถแต่ว่ามันไม่มีรถพอเพียงอะ
ก็ ปีนี้น้ำไม่ค่อยสะอาดนะคะน้ำน้อย น้ำไม่ใส
ร้อนนะเนี่ยไม่อยู่ร้อนนะร้อนนะ
ไปแล้วเหรอ นางร้อนนะคะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เสื้อพอถอดเสื้อแล้วยังไม่ได้ใส่เลย เดี๋ยวนางหยุดใส่เสื้อก่อนนะคะ นางร้อนมากๆเลยเดี๋ยวอีนางจะดำหมดนะคะ
ให้มันดำไปเถอะ
<laughs> วิวดีโอ้ยอะไรสัมภาระ <laughs> อีนางใส่เสื้อก่อนนะคะอีนางฮ้อนค่ะ ฟังดูสิคะธรรมชาติมากเลยมีนกร้องด้วย เนาะ คิดถึงบ้านเด้
แล้วแม่เป็นไงสบายดี
สบายดีจ้ะ ไม่ค่อยได้นี่เลย ตอนนี้ อีนางร้อนมากๆเลยค่ะกลัวอีนางพอนางกลับไปนางก็ดำหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยว คุณเพื่อนบอกว่าโอ๊ยตายแล้วเพื่อนฉัน
เพื่อนสาวฉัน
เป็นสาวค่ะดอกไม้นี่นะคะ
ระวัง
ดอกไม้สองข้างทาง อันนี้เขาเรียกดอกแพงพวยนะคะ
พังพวย
ดอกพังพวยดอกพังพวยดอกแพงพวย นะ ต้นจาก สวยงามค่ะแล้วก็ ดอกนี้แหละมันมีสีเหลืองสีแดงสีชมสีอะไรเยอะแยะเลย
นะ
ดูสิน้ำมันแห้งจนเนาะ
อืม
ทุกปีน้ำไม่แห้งขนาดนี้นะ
น้ำจะแรงนะฝนตกเยอะแต่ก็แรง
แต่ที่ภาคใต้นะน้ำท่วมนะ
มีต้นใบเตย อืม
นะคะ แค่นี้ก่อนนะเพื่อน
เลิกแล้วเหรอ
ๆเลิกแล้ว เลิกแล้วค่ะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ้อยังหรอกค่ะ
แล้วค่ะ
ไม่คิดมีไม่แล้วค่ะ
หนูยังไม่มีเลยค่ะ
โอ้เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
ไม่เลิกแล้วกันแล้วค่ะ โอ้ยังหรอกค่ะ <laughs>
หนูยังไม่คิดมีใหม่แล้วค่ะ กูก็บ้าไปกับมันด้วย
ไปกัน